สวัสดีค่ะ เรามาพบกับการเงินของชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาถึง สิบสี่ มีนานะคะ เป็นการเงินโดยรวมนะคะ ใครที่มีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ข้ามผ่านไปเลยนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการเงินโดยรวม ของชาวราศีกุมประจำเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สิ่งที่จะบอกก็คือว่า ชาวราศีกุมถึงแม้จะเจอปัญหาอะไรก็ยังมีความหวัง ยังมีความหวังในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของ เอ่อ การงานที่หวังว่ามันควรจะดีขึ้น มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เรียกได้ว่ามันน่าจะปรับเปลี่ยน อย่างน้อยก็คือมันก็เป็นความหวังอะ ความหวังว่ามันอาจจะดีขึ้น แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันตอนนี้ก็คือว่า มันจะเป็นไปอย่างที่ชาวกุมคิดไหม เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เอ่อ เนี่ย มันจะเป็นสิบเหรียญ สิบเหรียญก่อนก็คือความมั่นคงการเงินของชาวกุม ที่ ที่ตอนแรกเนี่ย ที่ได้จ่ายที่ได้ลงทุนลงไป เออ ชาวกุมก็ค่อนข้างที่จะหมดเงินไปกับการเงินการงานพอสมควรนะคะ เออ คุณลงทุนลงแรงลงไปเพื่อความมั่นคงของตัวคุณน่ะ เห็นไหม มันจะเป็นแปดเหรียญนะคะ มันเป็นความมั่นคงที่ ที่คุณหวังเอาไว้ว่า มันจะต้องดีกว่านี้ ธุรกิจมันจะต้องดีกว่านี้ งานมันจะต้องดีกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย ทำลงไปเพื่อความมั่นคงของตัวเองด้วยความที่ว่า วาดฝันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนำมาซึ่งปัจจัยสี่ ปัจจัยห้า มันเป็นความสมหวัง สิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่ชาวกุมต้องการ แต่ตอนนี้คุณก็ได้แต่หวัง มันเป็นเพียงแค่ความหวังนะคะ ซึ่งมันยังไม่ได้ เอ่อ เป็นจริงขึ้นมา เรียกอย่างนั้นเลย คือมันยังไม่ได้สมหวังในสิ่งที่คุณหวังนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นความคาดหวังอย่างนั้นมากกว่า คาดหวังในธุรกิจการงานการเงินที่คุณ ที่ชาวกุม ชาวกุมหวังนะคะ ซึ่งตอนนี้คือมันยัง เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชาวกุมคิดก็ได้แค่คิดอะ เออ มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ มันเป็นการสร้างกำลังใจถึงแม้ว่าจะผิดหวังกับเหตุการณ์เรื่องของธุรกิจการงานอะไรที่มันเกิดขึ้น แต่ชาวกุมก็ยังสร้างกำลังใจให้กับตัวเองอะ คือมีความหวังในเรื่องของงานในเรื่องของเงินนะคะ ที่ ที่ตัวเองแบบ อืม หวังไว้ว่ามันจะต้องดีขึ้น หวังไว้ว่ามันจะต้องมีอะไรดีขึ้นกว่าเดิม ถึง ถึงแม้ตอนนี้มันจะแย่จากสถานการณ์ สถานการณ์โควิด แต่ว่าคุณก็ยังหวังไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังจะดี ทุกอย่างมันจะยังดีขึ้น แม่ก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีตรงที่ว่าเราให้กำลังใจกับตัวเอง เราไม่ท้อ เราไม่ท้อต่อการที่เราจะลงทุนลงแรงทำอะไรลงไป แต่ณตอนนี้ขอให้รอบคอบไว้ก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ดูเหตุการณ์โดยรอบด้วย ในการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรลงไป อย่ามัวแต่คิด ดูเหตุการณ์รอบๆด้วยนะ คือดูอย่างเดียวแล้วก็ทำเลยเนี่ยมันไม่ได้ คือตอนนี้เราไม่สามารถที่จะคาดคะเนอะไรได้เลยกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะระบาดไปถึงระดับไหน มันจะรุนแรงไหม หรือว่าจะต้องทำยังไง เออ แบบนั้น ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความหวังแต่ว่า แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย เรายังมองไม่เห็นว่ามันจะดีขึ้น เหตุการณ์ในการลงทุน การเงินมันจะดีขึ้น ขอให้ระงับไว้ก่อน หรืออยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งคิดไปว่ามันจะต้องดีนะคะ ไพ่ออกมาบอกอย่างนั้น ขอให้ระวังเรื่องการเงินการใช้จ่าย ควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดี เซฟให้ดีนะคะ จะได้ไม่พลาด จะได้ไม่พลาดถึงการลงทุนลงแรง การลงทุนเงินก้อนใหญ่นะคะ ชาวกุมจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของการเงินของชาวกุมประจำเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ขอขอให้ระมัดระวังการใช้จ่าย การลงทุนไว้ด้วยนะคะ สิ่งที่คุณคิดมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ศึกษาให้ดี ศึกษาให้มากแล้วก็ อ่า ค่อยทำอะไรลงไปนะคะ คือมันจะป้องกันการผิดพลาด คืออย่างน้อยถ้ามันพลาดก็ให้มันพลาดน้อยที่สุดหรือไม่พลาดเลย คือช่วงนี้เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่ควรระวังมากที่สุดนะคะ แม่บอกเลยในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เอาละค่ะนี่ก็จบการทำนายของชาวกุมนะคะ ของเดือนพฤษภา แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ